กลับมาพบกันในทุกๆ สัปดาห์แบบนี้นะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้มีรถสวยๆเข้ามาหลากหลายคันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับมีรถสวยๆรอให้ท่านผู้ชมเจ้าของอยู่ถึง หก คันครับเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้กันเลยครับเริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์กับรถเปิดประทุนสุดหล่อที่คนเท่ๆ cool ๆต้องมีไว้นะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Mercedes-Benz เอส แอล ซี สามร้อย เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White คันก่อนหน้านี้สีดำนะครับที่เพิ่งเข้ามาขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้สีขาวสุดเท่สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าจัดเต็ม สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดเลยทีเดียวและรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น roadster ตัวสุดท้ายณเวลานี้ของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวกับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง คันนี้นะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยนะครับจะเป็นรถเปิดประทุน สอง ประตู สี่ ที่นั่งขนาดเล็กปราดเปรียวขับสนุกเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ไฟท้าย แอล อี ดี Diffuser ปลายท่อคู่นะครับ เข้าไปภายในสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสี two-tone นะครับจะเป็นสีดำสลับกับสีแดงนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังนะครับไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ สาม สีนะครับพวงมาลัยท้ายตัด สาม ก้านพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับมีนาฬิกา Analog Clock หน้าจอ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับพร้อมการเชื่อมต่อครบคันเลยทีเดียวเกียร์อยู่คอนโซลกลางนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นเพียง หนึ่ง คันนะครับของ Benz เอ็น เค เท่านั้นสำหรับ เอส แอล ซี สำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่น กับ สองพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ C-Class Sport Coupe อีก หนึ่ง คันนะครับท่านผู้ชมที่น่าใช้และก็น่าเก็บไว้เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz ซี สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black และนี่คือ C Coupe นะครับ ตัวโฉมสุดท้ายนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า สอง ประตู สี่ ที่นั่งตัว Facelift Minor Change นะครับ และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกสุดท้ายนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับท่านผู้ชมถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นโฉมสุดท้ายของ ซี สองร้อย Coupe Facelift แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ที่เป็นตัวคูเป้ไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมคันนี้ก็เลยน่าเก็บแล้วก็น่าใช้งานไว้เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี ไฟหน้า Multi Beam นะครับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยจะเป็นรถ สอง ประตู สี่ ที่นั่งนะครับ หลังคามุมองศาลาดเอียงนะครับ ในรูปแบบคูเป้สวยงามเท่เลยทีเดียวนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี Diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้าครบเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับ สภาพเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้า ระบบ Memory Package นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System พวงมาลัย Multi Function นะครับ สามก้านท้ายตัดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ ในรูปแบบ C Class โฉมนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอแท็บเล็ตขนาดใหญ่ใช้งานเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ Parking Pilot Assist นะครับโหมดการขับขี่ Eco Comfort Sport Individual ครบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังนะครับก็ถือว่าเป็นตัวคูเป้นะครับสองประตูสี่ที่นั่งที่นั่งสบายเลยทีเดียวต้องบอกเลยนะครับว่าสเปคแบบนี้นะครับรุ่นนี้นะครับสีดำสวยงามแบบนี้นะครับมีเพียงคันนี้คันเดียวเท่านั้นใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับสำหรับเจ้า C Coupe คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กับ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมหากันให้ควักเลยทีเดียวนะครับกลายเป็นรถหายากณเวลานี้กันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ถือว่าเป็นสียอดนิยมพิมพ์นิยมเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับ ซี แอล เอส นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ขุมกำลังดีเซล สี่ สูบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับคันนี้เป็นรุ่นตัว top option นะครับ Body Part เอ เอ็ม จี กระจังหน้าสุดสวยไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Facelift Minor Change เนี่ยตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ากระจก frameless นะครับระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี Diffuser ปลายท่อคู่มี Ducktail Spoiler เพิ่มเติมมานะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access ด้วยนะครับเข้าไปภายในสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงและสิ่งที่เปลี่ยนใหม่นะครับก่อนที่จะมาเป็นตัว Facelift นะครับท่านผู้ชมจะเป็นพวงมาลัยรุ่นตัวท็อปแมงปอนะครับสามก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction แบบใหม่เลยทีเดียวแล้วก็หน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นตัว touchscreen ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ แล้วนะครับในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับมาพร้อมเบาะไฟฟ้าตัว Memory นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ Parking Pilot Assist Blind Spot ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและคอนโซลกลางสวยงามเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมี touch control รุ่นใหม่นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายนะครับไฟ Ambient Light สามารถปรับเลือกได้นะครับจะเป็นโทนสีเดียวหรือว่าจะเป็น two-tone ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ ซี แอล เอส นะครับยังถือว่าเป็นรถซีดานสปอร์ตคูเป้ที่ครบเครื่องลงตัวอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับคันก่อนหน้านี้ในรุ่นนี้จองไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมมีคันใหม่เข้ามาแล้วนะครับคันใหม่รุ่นเดิมสีใหม่สวยๆ งามๆเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz อี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทาเข้มนะครับ Graphite Grey Metallic โฉมสุดท้ายนะครับของ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เป็นตัว Minor Change Facelift แล้วด้วยนะครับคันนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับพร้อมการใช้งานแบบจัดเต็มเน้นประหยัดพลังงานด้วยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สองพัน ซีซี นะครับกับ หนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงซีดานไซส์ใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับ สี่ ประตู สี่ ที่นั่งแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี รุ่นใหม่ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ สวยงามหรูหราเลยทีเดียวเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังนะครับพวงมาลัย Multi Function นะครับ สาม ก้านพร้อม Paddle Shift Gear นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางเป็นรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีน พร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ การเชื่อมต่อครบครันนะครับ Navigation Radio Media Bluetooth ยู เอส บี นะครับ และก็การเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟน อย่างตัวแอปพลิเคชันระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ คันนี้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ มีตัว Blind Spot ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ interior ภายในก็สวยงามเลยทีเดียวกับไฟ Ambient Light นะครับ ด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ มี Sun Protection Package ไม่ต้องกลัวความร้อนเลยทีเดียวนะครับ พร้อมม่านหลังไฟฟ้า ต้องบอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่ารุ่นนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่ต้องรีบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ หกหมื่น กับ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เคตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังคงเป็นรุ่นฮิตตลอดกาลเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Minor Change เครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆนะครับพร้อมรุ่นตัวท็อปแบบนี้นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับและนี่คือ C-Class นะครับโฉมก่อนล่าสุดตัวก่อนปัจจุบันนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Minor Change Facelift นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆเลยนะครับถือว่าเป็น C-Class รุ่นแรกนะครับที่ใช้เครื่องยนต์ โอ เอ็ม หกห้าสี่ ดีเซลบล็อกใหม่ของ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้เป็นตัว top option ด้วยนะครับ มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยงามเลยทีเดียว Diffuser ปลายท่อคู่ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ การปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package ครบเลยทีเดียวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยออปชั่นความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบขับตามคันหน้าตัว Blind Spot นะครับ รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวมาพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี นะครับ ไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นฮิตตลอดกาลและก็หายากตลอดกาลด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมเป็น เอส ยู วี Mid Size ทรงสปอร์ตนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz จี แอล ซี สามร้อย อี Plug-in Hybrid Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับคันนี้เป็นขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สอ ร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าเสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโลเลยทีเดียวเป็นระบบผสมผสานใช้งานสะดวกเลยทีเดียวนะครับเป็นตัว top option body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับกระจังหน้าสุดสวยไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับรูปทรงรถรุ่นนี้ขายดีตลอดกาลเลยทีเดียวสำหรับ เอส ยู วี ยกสูงนะครับขนาดกำลังพอดีไซส์กลางนะครับหลังคาซันรูฟนะครับองศามุมลาดเอียงในรูปแบบคูเป้นะครับมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้าย แอล อี ดี สุดสปอร์ตฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครบเลยทีเดียวได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี สาม ก้านท้ายตัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นตัวระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เป็นตัวทัชสกรีนแล้วด้วยนะครับใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว นอกจากจะเลือกโหมดการขับขี่คันนี้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมยังสามารถเลือกโหมดขุมกำลังได้นะครับว่าจะใช้ตัวระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเป็นระบบผสมนะครับหรือว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์อย่างเดียวสะดวกแล้วก็ใช้ง่ายมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นรถครอบครัวยังได้เลยนะครับสำหรับคูเป้คันนี้ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับเพียงแค่สองล้านสองแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับและที่ Benz เอ็น เค ของเรามีรถสวยๆหลากหลายคันหลากหลายแบรนด์ให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวกว่า สองร้อย คันมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบสอง จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ